สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดราม่า เสื้อตัวเด็ด แจ๊ส ชวนชื่น เจอดราม่าสนั่น หลังซื้อเสื้อตัวเด็ดราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท จากกรณีที่แจ๊ส ชวนชื่น นักแสดงตลกชื่อดัง โผล่คอมเมนต์ประมูลเสื้อวินเทจร้านหนึ่ง แถมให้ราคาสูงลิ่วถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาท จนพ่อค้าต้องปักหมุดคอมเมนต์ กระทั่งภรรยาแจง ซึ่งป่วยโควิดอยู่ กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเห็นเข้า ถึงกับโวยวายทันที งานนี้แฟนๆ ต่างแสดงความเป็นห่วงหนุ่มแจ๊ส พ่อบ้านใจกล้าเป็นจำนวนมาก สิบสาม สิงหาคม หกห้า ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ซึ่งเป็นพ่อค้าเสื้อวินเทจ ได้โพสต์ภาพคู่กับแจ๊ส ชวนชื่น ยืนถือเสื้ออยู่หนึ่งตัว ระบุว่า มารับแล้วนะครับ เสื้อตัวละล้านห้า กราบครับ ต่อมาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น เหมือนจะกลายเป็นดราม่าใหญ่โตกับราคาเสื้อและแจ๊สกล้าซื้อไปได้ยังไง บ้างก็บอกว่า จริงเหรอ ล้านห้า ถ้าร้อยห้าสิบว่าไปอย่าง นี่ร้อยเดียวยังคิดแล้วคิดอีก เงินก็เงินเขา ทำไมต้องไปเดือดร้อนกับเขา ไม่แปลกนะครับ ต้นไม้พระเครื่องราคาเป็นสิบล้านยังมีเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ